สวัสดีค่ะ ช่องภาษาอังกฤษออนไลน์ บาย ครูนุชนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในคอนเทนต์เรื่องทำยังไงให้ลูกเรียนหนังสือเก่งทำไมครูนุชถึงกล้าทำคอนเทนต์นี้นะคะ บอกได้เลยว่าครูนุชเนี่ยมีลูกชาย2คน คนหนึ่งอยู่ป.1 แล้วก็คนหนึ่งอยู่ป.5 ทั้ง2คนนี้นะคะ เรียนได้อันดับ1ของห้องมาตลอด 4.00 นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายที่เลี้ยงหลานอยู่นะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับตัวเด็กๆเองนะคะ คือคุณครูนุชเนี่ยได้ดูคลิปของคุณหมอทีมนะคะ ดร.ทีม ท่านเล่าท่านบอกเทคนิควิธีการไว้ดีมากๆนะคะ ครูนุชก็เลยนำมาใช้กับตัวเอง แล้วเห็นว่ามันได้ผลจริงๆ ก็เลยอยากจะแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านผู้ปกครองนะได้ทราบนะคะว่าทำยังไงถึงให้ลูกเรียนเก่งนะคะ คุณหมอทีมเนี่ยท่านไปศึกษางานวิจัยนะคะ ก็คือวิธีการสั่งจิตให้ลูกเรียนเก่งได้นะคะ สั่งจิตทำยังไงให้ลูกเรียนเก่งได้ ข้อ1นะคะ คุณหมอทีมบอกเลยว่าเราต้องเชื่อมั่นนะคะว่าลูกเราเนี่ยเก่งนะคะ ลูกเราเก่ง จากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่า ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากที่บ้าน 90% นะคะ เกิดมาจากครอบครัว ถ้าเด็กเรียนรู้อะไรจากครอบครัวก็จะแสดงออกเป็นตัวตนของเขานะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านพูดเพราะ ลูกก็จะพูดเพราะนะคะ เป็นคนมีระเบียบวินัย ลูกก็จะมีระเบียบวินัยเช่นเดียวกันนะคะ การสั่งจิตในข้อแรกก็คือ เราเชื่อว่าลูกเราเก่งนะคะ ทำได้ อย่าไปด่าเขาว่าโง่ อย่าไปว่าอุ๊ยเองโง่ทำไม่ได้หรอกนะคะ เรียนก็ไม่รู้เรื่องเขียนตัวหนังสือก็ไม่สวยนะคะ อันนี้เราอย่าพูดนะคะ ต้องบอกว่าลูกเก่ง เพียงแต่ว่าวันนี้ลูกอาจจะสอบได้คะแนนไม่ดี เป็นเพราะว่าเรื่องนี้ลูกยังไม่ค่อยถนัดเท่าที่ควรนะคะ หรือว่า วันนี้อากาศมันจะร้อนไปนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเก่ง เด็กทุกคนมีความสามารถในตัวเอง ถ้าเราไปป้อนข้อมูลว่าเขาโง่ เขาไม่เก่ง เขาไม่ฉลาดนะคะ มันก็จะเหมือนฝังอยู่ในหัวเขาตลอดนะคะ เขาทำอะไรก็จะคิดว่าเขาทำไม่ได้ตลอด เราต้อง สั่งจิตเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนมีความสามารถเรียนเก่งนะคะ แล้วมันเหมือนเป็นจิตวิทยาให้เด็กอย่างหนึ่งที่เขาก็สามารถ จะพัฒนาตัวเองได้นะคะ ข้อที่2นะคะ ในช่วงประถมเนี่ยเน้นให้เขาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษนะคะ มันเป็นพื้นฐานเลยนะคะ ที่จะทำให้เขาต่อยอดไปให้เก่งในระดับต่อๆไปนะคะ ระดับต่อๆไปคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากนะคะ ในช่วงประถม ข้อที่3นะคะ สั่งจิตลูกก็คือแอบฟังความฝันของลูก อันนี้เป็นเทคนิควิธีการของคุณหมอทีมนะคะ แล้วก็ครูนุชนำมาใช้กับลูกของตัวเอง แล้วก็เกิดเห็นผลจริงๆ ก็เลยมาเผยแพร่ให้ทราบกันนะคะ แอบฟังความฝันของลูกนะคะ ว่าลูกอยากเป็นอะไร แล้วทำไมเขาถึงอยากเป็นสิ่งนั้น อย่างเช่นลูกครูนุชเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเป็นนักบิน เพราะอะไรเขาถึงอยากเป็น มีเงินนะคะ เป็นนักบินมีเงินเดือนเยอะนะคะ พอมีเงินเดือนเยอะแล้วสามารถซื้อสิ่งของต่างๆที่เขาต้องการได้นะคะ อันนี้คุณแม่ก็จะแอบฟังความฝันของลูกทุกคนนะคะ แต่นะคะก็น่าแปลกใจนะคะ มีลูกชายคนโตคนอยู่ป.5 นะคะ ก็เรียนได้อันดับ1มาตลอดนะคะ แต่ความฝันของเขาก็คือ เขาอยากเป็นเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ เขาบอกแม่ว่า มันสบายดีแม่ไม่ต้องมาคิดอะไรมาก การบ้านก็ไม่มี เห็นคนไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามทุ่งนานะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องตื่นแต่เช้า ไม่ต้องมีงาน ไม่ต้องมีการบ้านนะคะ อันนี้เป็นความคิดของเขา แต่คุณแม่ก็ไม่เคยปิดกั้นจินตนาการของลูกนะคะ ให้เขาได้พูด สมองเขาจะได้ทำงานนะคะ วันนี้เขาอาจอยากเป็นสิ่งนี้ โตขึ้นไปเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดก็ไม่เป็นไรนะคะ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ไม่ใช่อาชีพที่ไม่ดีนะคะ เป็นอาชีพที่สุจริต หลายคนก็ทำ ทำแล้วก็มีความสุขนะคะ คือคุณแม่เนี่ยจะพยายามที่จะไม่ปิดกั้นจินตนาการของเขา ให้เขาได้พูด ให้เขาได้แสดงออกนะคะ คุณแม่เห็นผู้ปกครองหลายคนเนี่ยชอบปิดกั้นความคิดของเด็กนะคะ ก็เลยทำให้สมองเขาเนี่ยไม่แตกแขนงนะคะ คือ ปิดกั้นจินตนาการของเขานะคะ คือจะคิดอะไรก็ไม่ได้ อยากให้ผู้ปกครอง อยากให้คุณแม่เนี่ยรับฟังข้อคิดเห็นเขาด้วยนะคะ ความคิดเห็นของเด็กๆว่าเป็นยังไงนะคะ <coughs> แล้วก็ คุณแม่ในฐานะคุณแม่นะคะนำมาใช้กับตัวเองก็เห็นผล ในฐานะที่ทำงานเป็นคุณครูมาใช้กับเด็กก็เห็นผลจริงๆ ตามงานวิจัยของคุณหมอทีมได้บอกไว้นะคะ แน่นอนที่สุดก็คือเด็กนักเรียนเนี่ยมีความแตกต่างระหว่างบุคคล เด็กคนนี้เรียนเก่ง เด็กคนนี้เรียนอ่อนนะคะ มีความถนัดที่แตกต่างกันไป แต่เราก็ไม่เคยตำหนิเขานะคะ ให้กำลังใจชมว่าเขาทำได้ มีความสามารถในสิ่งที่เขาทำ แล้วเขาก็จะมีกำลังใจนะคะ ในการเรียนนะคะ คุณครู หรือว่าคุณแม่เนี่ยเชื่อว่าถ้าเรานำเทคนิควิธีการสั่งจิต3ข้อให้ลูกเรียนเก่งของคุณหมอทีมเนี่ยอยากจะให้นำไปใช้นะคะ ให้นำไปใช้กับลูกกับคนที่เรารัก รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับตัวเองนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็นำไปใช้กับลูกๆของเรานะคะ คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนต่อๆไป ต้องขอบพระคุณคุณหมอทีม ดร.ทีมด้วยนะคะ ที่ให้ความรู้นะคะ จริงๆแล้วเป็นแฟนคลับ แฟนตัวยงของคุณหมอนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องภาษาอังกฤษออนไลน์ บาย ครูนุชด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ